ทดลองครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบหามที่สุดแล้วเท่าที่คิมเคยทำมานี่ตะปูยางของไม่ถูกกันนะครับ ทำไมยาง Davanti รุ่นนี้เนี่ยที่ผมใช้อยู่ประจำทุกวันนี้มันโดนตะปูตำแต่มันใช้งานได้ถึงชลบุรีนี่คิมขับความเร็วนะครับอยู่ที่ประมาณ100 120มาตลอดทางนะครับตอนนี้อยู่บนทางด่วนนะครับ มีที่ไหนครับยางโดนตะปูตำแล้วถอดออกแล้วยังใช้งานได้อยู่แบบนี้ก็ไม่มีใครกล้าทดลองแบบผมแน่นอนผมฟันธง100,000,000%คลิปนี้คลิปแรกของประเทศไทยแน่นอน สวัสดีครับวันนี้คิม Tiresbid กลับมาอีกครั้งนะครับวันนี้ไม่ได้มารีวิวยางนะครับแต่ว่าจะมาทำการทดลองครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบหามที่สุดแล้วเท่าที่คิมเคยทำมายาง Davanti ที่ผมใช้ประจำกับรถ Honda HR-V นะครับวันนี้จะขับไปที่ชลบุรีแต่ถ้าขับไปธรรมดามันก็ดูแบบรีวิวธรรมดาวันนี้ไม่ครับวันนี้เนี่ย นี่ตะปูยางของไม่ถูกกันนะครับวันนี้นะครับคิมจะมาทดลองถ้าสมมติเอาตะปูตำยางไปแล้วเนี่ยแล้วขับไปถึงชลบุรีเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างและทำไมยาง Davanti รุ่นนี้เนี่ยที่ผมใช้อยู่ประจำทุกวันนี้มันโดนตะปูตำแต่มันใช้งานได้ถึงชลบุรีช่วงท้ายคลิปคิมมีเฉลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับคิมเนี่ยขอเติมลมยางเช็คลมยางก่อนนะครับเพราะว่าการทดลองนี้เราต้องดูว่าพอเราใช้ไปถึงชลบุรีเนี่ยลมยางมันจะหายไปเท่าไหร่หรือว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับแต่ว่าอยากจะมาทดลองกันนะครับแล้วก็ข้อที่2นะครับเพื่อความโปร่งใสเนี่ยผมก็จะจดเลขยางเอาไว้เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเส้นที่ผมตำเนี่ยมันคือเส้นนี้นะแล้วผมไม่ได้ปะซ่อมด้วยนะโชว์ให้ดูเลยว่ารูตะปูเนี่ยที่มันโดนตำแล้วมันเอาออกเนี่ยมันยังอยู่ตรงไหนไม่ใช่แบบว่าเฟกอะว่าแบบเฮ้ยพอไปใช้งานไปปะแล้วก็ขับไปถึงชลบุรีแล้วบอกใช้ได้ไม่นะไม่ใช่ Tiresbid โอเคเดี๋ยวเรามาเช็คลมมันก่อนเลยครับ โอเค32แล้วนะครับ นี่นะครับ32ผมก็จะ mark ยางเส้นนี้นะครับเส้นนี้เป็นเส้นที่ผมเอาตะปูตำนะครับ คิม Tiresbid นะครับสัปดาห์ยาง 39/24 นะครับใช้มาเกือบจะปีหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเรามาลองเหยียบทับกันเลยนะครับแล้วเรามาลองดูว่าเฮ้ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะปากกานะครับ มาร์กไว้นะครับ ว่าตรงที่โดนตะปูตำนะครับ นี่ เขียนไว้ตรงร่องด้วย จะได้ เพราะว่าเดี๋ยวขับไปถึงชลบุรีแล้วไม่เห็น แต่ก่อนที่จะขับไปเนี่ย นี่ผมเอานี่ มาลองให้เพื่อนๆดูก่อนนะ เมื่อกี้โดนตะปูตำนะ เวลาโดนตะปูตำจริงๆอ่ะ แล้วเราดึงออกอย่างเงี้ย ลมมันต้องลีกออกใช่ปะ นี่มาดูใกล้ๆ ไม่มีลม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ผมทำการทดลองแบบนี้ แล้วใช้ไปถึงที่ชลบุรี ลมจาก 32 เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ให้ดูอีกทีให้ดูอีกที ใครจะกล้าวะ เอาตะปูตามแล้วก็ขับไปเองไปถึงชลบุรี ผมว่าไม่มีคนรีวิวคนไหนกล้าทำแบบผมอะเอาจริงๆ ผมมั่นใจในแบรนด์ Davanti นะ ไม่งั้นนะผมไม่กล้าทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองขับกันไปดู ติดตามนะครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวหาว่าคิมไม่ได้ขับเร็วนะครับ นี่คิมขับความเร็วนะครับ อยู่ที่ประมาณ100 120 มาตลอดทางนะครับ ตอนนี้อยู่บนทางด่วนนะครับ ที่จะออกไปทางชลบุรีนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยคิมขับช้ากลัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้กลัวนะครับ การทดลองครั้งนี้คือห่ามสุดๆแล้วแหละ มั่นใจในยาง Davanti นะครับ แล้วก็จัดเลย ไปครับ เส้นทางเนี่ยมันประมาณสัก 20 กว่าโลแล้วใช่ไหมครับ โดยปกติเนี่ยถ้าสมมติลมมันเริ่มอ่อนอ่อนอ่อนนี่เมื่อกี้คือคิมตำที่ล้อหน้าซ้ายนะ ถ้าลมมันอ่อนเนี่ยอาการมันจะออกคือที่พวงมาลัยมันจะสั่น แต่ว่าเนี่ยดูดิ ไม่มีอาการสั่นอะไรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสบายเลยนะแปลว่าจริงๆอ่ะลมมันไม่ได้อ่อนออกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะยาง Davanti ที่ติดรถคิมนะ ตัวเนี้ยพิเศษ แต่พิเศษยังไงเดี๋ยวผมไปเฉลยท้ายคลิปอีกทีหนึ่งถ้าเพื่อนๆติดตามคลิปของผมมาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าผมอ่ะทดลองใช้ยาง DX640 ตัวเนี้ยเมื่อตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วแล้วนะครับ ที่ขับไปที่สระบุรีก็วิ่งมาประมาณเกือบ 15,000 กิโลแล้วนะ ยางเนี่ยก็ใช้มาประมาณเกือบปีแล้ว ที่ติดรถคิมอ่ะตัว 215 60 17 DX640 เนี่ย มันเป็นรุ่นพิเศษนะครับ ที่ผมสั่งเข้ามาทดสอบในช่วงแรกตั้งแต่ปลายปี 2024 แล้ว จะบอกอย่างนี้ครับว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ยางใหม่แล้วก็เอามาทดสอบเลยนะ แต่ว่ามันเป็นยางที่ใช้แล้ว ใช้มาเป็นปีใช้มาหมื่นกว่าโลแล้ว แล้วก็เอามาทดสอบว่าเฮ้ยอียางพิเศษของ Davanti ตัวนี้เนี่ยมันถูกรั่วอย่างเงี้ยแล้วมันยังใช้งานตามคุณสมบัติที่มันแบบเราจัดตัวพิเศษมาหรือเปล่าอยู่ มันจะเป็นข้อนึงแหละที่คิมรู้สึกว่าเฮ้ยบางคนจะชอบบอกว่าเฮ้ยก็มันยางใหม่อยู่ของมันพรีเมียมอยู่มันก็ต้องดีอยู่แล้ว บางคนบอกใช้ระยะยาวๆจะเป็นยังไงมันจะเสื่อมหรือเปล่า นี่วันนี้คือใช้มาแล้ว 15,000 กว่าโลนะครับ ไม่ใช่เพิ่งเริ่มใช้เพิ่งซื้อใหม่ไม่ใช่นะครับ เอามาทดสอบให้ดูว่าประสิทธิภาพของยาง Davanti ตัวนี้ก็ไม่ได้ drop ไปตั้งแต่วันแรกนะครับผมไงติดตามต่อครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ ก็ขับมาถึงจุดพักรถหนองลี1แล้วนะครับ ก็เส้นทางจากโกดังนะครับ มาถึงตรงนี้เกือบ80 โลนะครับผม นี่ยางเส้นนี้ที่เราทดสอบกันนะครับ นี่รอยตะปูตำยังอยู่นะ เห็นไหมข้างๆก็คือตรงที่คิมบอกไว้คือที่ mark เอาไว้นะครับ นี่รอยตะปูตำยังอยู่ โดนตะปูตำดึงออกปกติลมหมดแล้วขับมาไกล70 โลไม่มีหรอกขนาดเนี้ย แต่นี่ยังแข็งอยู่ นี่ สัญลักษณ์ยังอยู่นะคิมทีบีนะ แล้วเราลองมาเช็คลมดู ว่าตอนนี้ลมเท่าไหร่ นี่ศูนย์นะ นี่35นะครับ ยังไงเนี่ยไอ้ค่าลมมันขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่าเวลาเราใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยความร้อนมันขึ้นนะครับ ก็ขยายตัวอยู่แล้วในเรื่องของลมยาง สภาพนี้นะ ถึงปลายทางแน่นอน หายห่วงปลอดภัย มีที่ไหนครับ ยางโดนตะปูตำแล้วถอดออกแล้วยังใช้งานได้อยู่แบบนี้ ไม่มีแล้ว แล้วก็ไม่มีใครกล้าทดลองแบบผมแน่นอน ผมฟันธง100 ล้านเปอร์เซ็นต์ใครที่บอกว่าเฮ้ยยางตัวเองดีเอ้ยอันนั้นใช้รั่วไม่รั่วแล้วมากล้าใช้แบบนี้จริง ๆ แบบคิมนะ ผมว่าไม่มีใครมาทดสอบให้ดูหรอก คลิปนี้คลิปแรกของประเทศไทยแน่นอน ไม่มีใครกล้าทดสอบแบบคิม ฟันธง100% ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงปลายทางของเราแล้วนะครับ อยู่ที่นี่ครับจุดบริการไทยสแควร์นะครับหรือว่าจุดบริการ Tiresbid นะครับอยู่ที่บางละมุง 11 นะครับ เพื่อนๆที่ซื้อยางผ่าน Tiresbid ก็สามารถใช้จุดบริการนี้ได้นะครับผมนี่ อยากจะบอกว่าที่เนี่ยถึงเป็นร้านใหม่นะแต่อุปกรณ์ครบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องตั้งศูนย์เครื่องถ่วงล้อเครื่องเปลี่ยนยางลมไนโตรเจนมีครบหมดนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆสบายใจได้นะครับมาใช้จุดบริการชลบุรีที่บางละมุง 11 ตรงเนี้ยไทยสแควร์ที่เนี่ยปลอดภัยแน่นอนเดี๋ยวผมพาไปชมดูว่าเครื่องมือเป็นยังไงบ้าง นี่เครื่องเติมลมไนโตรเจนนะครับร้านไม่ใหญ่นะครับแต่ว่ามีเครื่องตั้งศูนย์นะ เครื่องถอดยางนะครับตัวใหญ่ตัวเต็มนะไม่ใช่ตัวล็อกมือธรรมดานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆสบายใจได้ป้องกันยางฉีกขาดคือเครื่องพวกนี้มันช่วยได้เยอะรวมถึงไอ้เครื่องถ่วงล้ออะไรเงี้ยอันนี้เป็นตัวจับเซ็นเซอร์นะไม่ได้ถ่วงล้อแบบบ้านๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความแม่นยำมันก็จะแบบดีมากกว่าทั่วๆไปนะครับที่จุดบริการ Tiresbid ที่บางละมุง 11 ร้านไทยสแควร์เนี่ยไว้ใจได้มั่นใจได้ในเรื่องงานบริการ เรามาถึงปลายทางแล้วเราก็จะมาเช็คกันนะครับว่ายางที่เราถูกตะปูตำเนี่ย แล้วถอดออกแล้ววิ่งมาจากกรุงเทพมาถึงชลบุรีเป็นยังไงบ้างนะครับเส้นเดิมนะไม่ได้ไม่เปลี่ยนนะเส้นนี้นะครับที่เราแบบว่าใช้งานกันสภาพคือแบบ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว มันไม่ได้แบนอยู่แล้วอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะถ้าสมมติเราถอดตะปูออกอ่ะมันลมมันต้องหายเร็วแล้วมันเราวิ่งมาแบบ100 กว่าโลอ่ะมันยังไม่เป็นไรอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยยางตัวนี้Davanti พิเศษแน่นอนครับแต่ว่าเดี๋ยวคิมจะไปเฉลยกันนะครับว่ามันพิเศษยังไงใช้งานได้วิ่งไกลได้ขนาดนี้ถึงโดนตะปูตำถอดตะปูออกยังใช้งานได้อยู่ นี่ที่ถูกตำนะครับ marking ยังอยู่นะจำได้ไหมที่เรากากันว่าอยู่ตรงร่องยางนะครับรอยตะปูยังอยู่นะเดี๋ยวเราไปลองน้ำดูว่าเฮ้ยพอใช้มา100 กว่าโลเนี่ยลมมันจะออกไหมไป นี่นะครับรอยรั่วนะครับ ที่เราโดนตำมา ไม่มีฟองนะโดยปกติถ้าสมมติว่ามันมีลมออกเงี้ยมันจะมีฟองออกมานะ แปลว่าลมไม่รั่วซึมออกมานะครับจากจุดที่เราโดนตะปูตำนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปเฉลยกันนะครับว่าทำไม มันถึงไม่รั่ว มาเฉลยกันเลยนะครับว่าทำไมยางที่ถูกตะปูตำแล้วถอนออกลมไม่รั่วออกหมดนะครับขนาดคิมขับมาถึงชลบุรีนะครับจากกรุงเทพเส้นทางมา120กว่าโลนะครับนี่ครับเห็นไหมครับด้านในของยาง Davanti รุ่นนี้มันมีซีลด้านในนะครับเห็นไหมครับครอบคลุมตั้งแต่ไหล่จนถึงไหล่อีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับคือเต็มเต็มหน้าพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาโดนตะปูตำใช่ไหมครับเราถอนออกมา ไอซีลพวกนี้ Davanti Seal ตัวนี้มันจะเข้าไปอุดรูครับ พออุดรูปุ๊บ ลมมันก็จะไม่รั่วครับซึ่งนี่ จุดตรงนี้คือจุดที่เราโดนตะปูตำ นะครับ มาดูด้านในกัน ด้านในอ่ะตรงเนี้ย ยังไม่เห็นรอยเลยนะครับเพราะว่าไอตัวซีลตัวนี้มันเข้าไปอุดรูหมดแล้วครับมันคือเทคโนโลยีที่ Davanti เขาใส่ใจแล้วก็พัฒนาตัวเทคโนโลยีตัวนี้เคยเห็นใช่ไหมในแบรนด์ชั้นนำที่แบบแพงๆแต่ว่าแบรนด์กลางๆแบรนด์ราคาประหยัดเนี่ยไม่มีเทคโนโลยีตัวนี้นะครับถ้าเขาจะเอามาจำหน่ายในบ้านเราต้นทุน cost มันค่อนข้างสูงแต่ว่า Davanti เขาใส่ใจตัวนี้เพราะฉะนั้นน่ะไอตัว Davanti Seal ตัวนี้ที่กักเก็บลมแม้โดนแบบตะปูตำอ่ะคือมันใช้งานได้จริงเพราะว่าผมยังกล้าใช้เลยกับเส้นทางจริงๆแบบเนี้ยผมเลยรู้สึกว่าตัวผมอ่ะมั่นใจในยาง Davanti อยู่แล้วเพราะว่าผม test มานานแล้วแล้วก็มาลองให้เพื่อนๆดูเลยว่าใช้ได้จริงไหมแล้วมันก็ใช้ได้จริงตัวเนี้ยอย่างที่ผมบอกไปมันไม่ใช่ยางใหม่นะมันเป็นยางเก่าใช้มาประมาณเกือบปีแล้ว 15,000 กว่าโลแล้ว ตัวยางพวกนี้ยังไม่เสื่อมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันดีมากจริงๆนะครับ ผมมาบอกข้อบ่งชี้นิดนึงไอ้ Davanti Seal ตัวเนี้ยถ้ามันจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพของมันคือ1ตะปูที่ทิ่มเข้าไปเนี่ยต้องมีความใหญ่ไม่เกิน 0.6 มิลนะครับผมลองตัวนี้คือ 0.4 มิลแต่ว่าเป็นสกรูเกลียวนะ 0.4 มิลซึ่ง ตัวซีลตัวนี้สามารถรองรับปิดได้สนิทไม่มีปัญหาเลยข้อที่2นะครับต้องบอกอย่างนี้ครับตะปูตำปุ๊บคุณมีซีลนะแต่คุณไม่เอาออกอ่ะไอตะปูตัวนี้พอมันเกิดการใช้งานมันเกิดการขยับตัวตลอดรูมันอาจจะกว้างขึ้นมันจะทำให้ตัว Davanti Seal ตัวนี้ไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมันอาจจะมีลมรั่วออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติโดนตะปูตำปุ๊บให้เอาออกด้วยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเป็นห่วงเรื่องของอายุการใช้งานของซีลถ้ายางใหม่ๆเลยก่อนติดตั้งคือ2ปีไม่ควรเกินเพราะว่าถ้ามันโดนลมโดนอะไรเงี้ยการใช้งานเกิน2ปีคุณภาพจะ drop ลงแต่ถ้าติดตั้งเข้าไปตัวรถแล้วเนี่ยใช้ได้จนหมดอายุนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอายุการใช้งานของมันเนี่ยก็คือแบบเต็มประสิทธิภาพถ้าคุณซื้อยางในปีนี้หรือปีที่แล้วเนี่ยคุณไปใช้ยางเนี่ยก็คือเต็มประสิทธิภาพของมันเลยอีกข้อหนึ่งครับนอกจากอายุการใช้งานแล้วทุกคนคงเป็นห่วงว่าไอตัว Davanti Seal ตัวนี้มันสามารถรับอุณหภูมิได้ขนาดไหนนะครับทางวิศวกรของทาง Davanti เนี่ยการันตีมานะครับว่าตัวซีลตัวนี้อยู่ที่อุณหภูมิได้ถึง-40 องศาและสูงสุดอยู่ที่140 องศาเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานในบ้านเราสบายหายห่วงแน่นอนตัวซีลตัวนี้ไม่ถูกลดประสิทธิภาพแน่นอนครับ อีกข้อบ่งชี้หนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงตัวซีลแบบนี้กับไอ seal kit ที่อยู่หลังรถนะครับเวลาเพื่อนโดนตะปูตำแล้วทุกคันน่ะจะมีเครื่องเติมลมฉุกเฉินใช่ไหมแล้วก็มีซีลอยู่ด้านในเวลาเพื่อนๆเอามาใช้อะครับถอนตะปูออกแล้วเติมไอ seal kit พวกนั้นน่ะเข้าไปอุดก็จริงนะแต่ว่าความสม่ำเสมอทั่วรอบวงอ่ะมันไม่สม่ำเสมอเท่าแบบนี้พอใช้งานจริงๆมีโอกาสที่จะทำให้เกิดยางสั่นได้ถึงถ่วงล้อก็ยังสั่นอยู่เพราะว่าเจลด้านในไม่สม่ำเสมอนะทั่ววงอ่ะแต่ยาง Davanti ที่เขาทำมาเลยตั้งแต่โรงงานอ่ะความเรียบเนียนความสม่ำเสมอน้ำหนักเนี่ยของทั้งวนเท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยการสั่นเนี่ยเท่าที่ผมสัมผัสมา 15,000 กว่าโลนะไม่สั่นเลย ยาง Davanti เนี่ยมันเป็นยางคุณภาพเกรดยุโรปเทคโนโลยีต่างๆก็เทคโนโลยียุโรปแต่ว่าวันนี้มันเป็นแบรนด์เดียวนะที่เราเอาเข้ามาแล้วก็ทำราคาในยางกลุ่มยางราคาประหยัดคือมันคุ้มค่าเกินราคาจริงๆรีวิวยางมาเยอะทดลองยางมาเยอะแล้วก็ใช้ตัวนี้มาปีกว่าแล้วรู้สึกว่ามั่นใจกับแบรนด์ตัวนี้ตัดปัญหาเลยว่าเฮ้ยไอซีลพวกนี้มันจะใช้งานไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมเลยเอาวะวันนี้มาลองเลยจะได้รู้เลยว่าเฮ้ยตัวซีลที่เขาโฆษณาเป็นยังไงบ้างวันนี้ฮิมได้ลองแล้วรู้สึกได้เลยว่าแจ่มเลยอะณวันนี้ Davanti ที่เราเอาเข้ามาจำหน่ายมันเป็นยางธรรมดานะยังไม่มีซีลตัวนี้นะปีหน้าผมจะเอาเริ่มเอาเข้ามาจำหน่ายแต่ว่าต้องบอกงี้ก่อนนะว่าราคามันจะแพงกว่ายางปกตินะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเลยมันคือเรื่องความปลอดภัยเรื่องความสะดวกคุณโดนตะปูตำคุณดึงออกปุ๊บคุณใช้งานได้ต่อแล้วใช้งานได้ระยะยาวผมไม่ป่านะแล้วพรุ่งนี้มาดูว่าลมยางมันจะหมดไหมคลิปนี้ยังไม่จบนะเดี๋ยวเราลองจอดทั้งคืนดูเลยว่ารุ่งเช้าขึ้นมาเนี่ยลมมันจะลุกไม่รั่วไหมมันจะได้ confirm ไปเลยว่าตัว Davanti Seal ตัวนี้มันใช้งานได้จริงครับ ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะครับที่เรามาทดสอบกับ Davanti นะครับที่เราเอาตะปูตำนะครับแล้วก็ถอดออกแล้วก็ใช้งานมาจนถึงชลบุรีนะครับเราก็จะมาดูว่าเฮ้ยเทคโนโลยีความปลอดภัย Davanti Seal ตัวนี้เนี่ยมันสามารถกักเก็บลมได้หรือเปล่านะครับนี่ซึ่งสภาพเป็นแบบนี้ครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับนี่ยางเส้นที่คิมเซ็นเอาไว้นะครับเดี๋ยวเรามาลองเช็คลมกันดูนะครับว่าลมที่เราเติมไปเนี่ย32เนี่ย มันยังเท่าเดิมอยู่ไหมนะครับ นี่ นะครับอันนี้เริ่มที่ศูนย์นะครับ 32 เท่าเดิมนะครับ ลมยางไม่รั่วออกเลยนะครับ ตัว Davanti Seal ที่เขาใช้เทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ เรื่องการกักเก็บลมเรื่องความปลอดภัยมาตรฐาน Davanti เนี่ยดีเลยนะครับ บางคนอาจจะเป็นห่วงใช่ไหมใช้งานจะปีแล้วนะเฮ้ยซีลด้านในจะมีปัญหาหรือเปล่า ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้คิมรับประกันเพราะคิมใช้แล้วก็ทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็อยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าแบรนด์ Davanti ครับขนาด Davanti Seal ตัวนี้เป็นแบบเทคโนโลยีที่มันแบบขั้นสูงกว่า แล้วก็หลาย ๆ แบรนด์ไม่ทำกัน เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยเนาะไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนทำเนาะแต่ว่าแบรนด์ Davanti ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดเทคโนโลยีแบบนี้เขายังทำได้แบบมาตรฐานเลย แล้วยางธรรมดาที่ผมจำหน่ายไปที่ผ่านมา เพื่อนๆเชื่อได้เลยครับว่ามันมาตรฐานทุกเส้นแน่นอนในเรื่องแบบมาตรฐานการผลิต แล้วก็ในเรื่องของการรีดน้ำความนุ่มความเงียบอะไรอย่างเงี้ยที่คิมใช้เองนะรถคันนี้นี่คิมใช้เองเป็นประจำทุกๆวันนะคิมไม่มีข้อสงสัยในแบรนด์ Davanti จริงๆคือมันดีจริงๆนะครับคือคิมอ่ะตั้งใจว่าอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ใช้ยางดีๆ แต่ว่าราคาจับต้องได้แบบง่ายขึ้นเนาะเพราะว่าแบรนด์ Davanti เท่าที่ผมทดลองแบบรีวิวมาหลาย ๆ ปีอย่างเงี้ยเรารู้ได้เลยว่า Davanti มันคือแบบเทคโนโลยีต่างๆ มาตรฐานต่างๆ มันคือมาตรฐานยุโรปเขาแบบคิดค้นพัฒนาทดสอบที่ยุโรปหมดเลย เพราะฉะนั้นนะ Davanti ตอบโจทย์ผมมากๆที่จะแบบเอามาเสิร์ฟเพื่อนๆเนี่ยให้เพื่อนๆได้ใช้ยางดีๆ คุ้มค่าคุ้มราคาจริง ๆ นะครับ อยากฝากเพื่อนๆเอาไว้ครับสำหรับแบรนด์ Davanti นะครับ เปิดใจดูครับเพราะว่าผมเนี่ยใช้เองและอยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้ดูจริงๆ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ ช่อง Tiresbid ของเราด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนใช้แบรนด์ Davanti ไปแล้วนะครับ และอยากจะแชร์ประสบการณ์แชร์ข้อมูลนะครับ สามารถคอมเมนต์ที่ใต้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ